ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้พระยาราชเทวี ยกทัพไปปราบกบฏที่เวียงจันทร์ โดยมาตั้งทัพอยู่ที่ค่ายบกหวาน ตรงบริเวณใกล้กับหนองน้ำ และกองทัพไทยก็ชนะข้าศึกได้ถึงสองครั้ง ต่อมาเมื่อมีการตั้งเมืองในบริเวณดังกล่าว จึงได้ชื่อว่าเมืองหนองคาย ตามชื่อหนองน้ำใหญ่ ก่อนจะเพี้ยนมาเป็นหนองคายในที่สุด ปัจจุบันเมืองหนองคายถูกจัดให้เป็นเมืองน่าอยู่ลำดับที่ เจ็ด โดยนิตยสาร Modern Majority ของสหรัฐอเมริกา ที่สำรวจ สี่สิบ เมืองทั่วโลก โดยชี้วัดจากภูมิอากาศ ค่าครองชีพ วัฒนธรรม ที่อยู่อาศัย ตลอดจนบริการขั้นพื้นฐานต่างๆ จึงนับว่าเมืองหนองคายนั้นมีความสงบสุขยิ่งกว่าเมืองใดๆ
ครับกลับมาที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดหนองคายอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมนะครับนี่คือโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งวันนี้มวลชนกว่า สามหมื่น คนเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกันอยู่ที่บริเวณ หน้าศาลากลางจังหวัดหนองคายนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ เคารพธงชาติ และก็ร้องเพลงชาติโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ และก็ตอนนี้นะครับขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับเตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไปพร้อมๆกับชาวจังหวัดหนองคายเชิญครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ครับที่จบลงไปนั้นนะครับก็เป็นการร้องเพลงชาติของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายนะครับวันพรุ่งนี้ครับก็ขอเชิญไปพบกับกิจกรรมของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับในเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ